คลินิกความงามยอดขายตกไม่เป็นตามเป้า ยิงโฆษณาไปก็โดน reject คอนเทนต์คลิปนี้มีคำตอบมาเล่าให้ฟังครับ เราต้องยอมรับว่าตอนนี้คนที่เป็นคลินิกความสวยความงามเนี่ยเวลาเขามาทำการตลาดเนี่ยมันหมดยุคในการที่ไปดักดึงแขนลูกค้าตามห้างแล้วก็มารูดบัตรเครดิตเนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยทำแบบนี้กันแล้ว ส่วนใหญ่ 90%ของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยจะยิงโฆษณาผ่าน Facebook เป็นหลักเลย แต่จากประสบการณ์ที่พี่โน้ต consult มาเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอปัญหาอยู่ 2 อย่าง คืออันที่ 1 ค่าโฆษณาที่แพงขึ้น และอันที่ 2 เวลาที่ยิงโฆษณาไปคอนเทนต์เราชอบถูก reject จากระบบ ซึ่งคอนเทนต์ที่ถูก reject ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับถ่ายซูมเน้นอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมากเกินไป ยกตัวอย่างสมมติว่าเราเป็นคลินิกศัลยกรรมทำจมูก แล้วเราเนี่ยไปโฟกัสการทำจมูกแบบใกล้ๆ หรือว่าเห็นแบบสันจมูกแบบชัดๆเลยเนี่ยแบบนี้ระบบจะ reject เพราะว่าอันนี้มันถือว่าเป็นกฎระเบียบอันหนึ่งที่ Meta เนี่ยเขาไม่ให้เราทำมาตั้งนานแล้ว แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่อยากทำเป็นลักษณะแบบนี้ ให้ลองเอาเทคนิคตรงนี้ไปนะครับอาจจะใช้เป็นการรีวิวพัฒนาการของลูกค้า โดยตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าเนี่ยเขามาปรึกษาเราใช่ไหมเราอาจจะมีการเก็บรีวิวถ่ายไว้ตอนที่ลูกค้าเนี่ยจมูกยังไม่สวย แล้วเราก็มีการเก็บกระบวนการหลังจากที่ทำไป และหลังจากที่ถอดเฝือกออกมาปุ๊บแล้วแบบสวยเลยเนี่ยแค่นี้เราสามารถที่จะเอาไปยิงโฆษณาได้ดีกว่าการที่เราเนี่ยมาซูมสัดส่วนด้วยซ้ำส่วนประเด็นยอดขายที่ไม่เป็นตามเป้า ตอนนี้เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคลินิกเนี่ยเปิดเยอะมากๆเลยล่าสุดเนี่ยที่โน้ตหาข้อมูลมาเขาบอกว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคลินิกที่ขึ้นทะเบียนนะอยู่ประมาณ 1,400 แห่ง และแนวโน้มเนี่ยจะเติบโตขึ้นไปแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตดูเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราค่อนข้างรัดเข็มขัดจะใช้จ่ายจะอะไรเนี่ยต้องดูแบบอย่างละเอียดเลย แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยมายิงโฆษณาเยอะขึ้นคลินิกเปิดเยอะขึ้น แต่ว่าลูกค้าเนี่ยมีเท่าเดิมเนี่ยแน่นอนว่าค่าโฆษณาเนี่ยจะแพงขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะแนะนำเลยคือ เราอาจจะต้องให้คุณหมอเนี่ยออกมาให้ความรู้ออกมาสร้างความมั่นใจ build trust ให้กับลูกค้าก่อน เพราะถ้าเกิดว่าคลินิกไหนเนี่ยสามารถที่จะ build trust ให้กับลูกค้าได้โอกาสเนี่ยจะเป็นของคลินิกนั้นนั่นเอง หรือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แล้วมีปัญหาอย่างที่โน้ตบอกไปเนี่ยลองคอมเมนต์ทิ้งไว้หน่อยได้ไหมครับหรือว่าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาครับแล้วเจอกันครับ